อัปเดตข่าวสารล่าสุดนะคะสำหรับคนละครึ่ง สำหรับกลุ่มผู้ที่ถือบัตรคนจน เติมเงินวันไหน คนละครึ่งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ถือบัตรจำนวน สิบสามจุดสี่ ล้านรายกรมบัญชีกลาง เติมเงินเข้าบัตรให้ท่านวันไหน หลังครม.เห็นชอบแล้ว ตอนนี้นะคะยังคงเกาะติดโครงการคนละครึ่งพลัสซึ่งเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมาครม.เห็นชอบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน สิบสามจุดสี่ ล้านราย ภายใต้โครงการคนละครึ่ง โดยกรมบัญชีกลางจะทำหน้าที่เติมเงินให้กับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดังนี้ แบ่งการโอนเงินให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน สอง รอบ รอบแรกนะคะ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และรอบที่สอง เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน รัฐบาลเติมเงิน แปดร้อยห้าสิบ บาท บวกกับสิทธิ์ที่ได้รับทุกเดือน สามร้อย บาท ท่านจะได้รับเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท วันที่ หนึ่ง ธันวาคม รัฐบาลเติมเงินอีก แปดร้อยห้าสิบ บาท บวกกับสิทธิ์ที่ได้รับทุกเดือน สามร้อย บาท เป็นเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ตลอดระยะเวลา สอง เดือนจะได้รับวงเงินทั้งสิ้น สองพันสามร้อย บาท และสำหรับช่องทางการโอนเงินของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐโดยตรงนะคะ และไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ ไม่ต้องเติมเงิน ไม่ต้องใช้สิทธิ์คนละครึ่ง หลายท่านก็ยังสงสัยนะคะว่าเงินจะโอนยังไง เติมยังไง ทางช่องได้อัปเดตให้ฟังแล้วนะคะว่าสรุปแล้วโอนสองรอบเดือนละ แปดร้อยห้าสิบ บาท สอง เดือน และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่ทางช่องนำมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ